ຢ່າພາເອົາເດ້.
ພີ່ນ້ອງ ໃນໝາກແດງ.
ກິນບໍ່ແອກ? ສະບາຍດີທຸກຄົນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ສະບາຍດີ.
Hello everyone.
How are you? ມື້ນີ້ລັດຊິພາທຸກຄົນໄປຫາກິນໝາກໄມ້ປ່າທຸກຄົນ ໄດ້ໄມ້ສາວກັບໄດ້ເກືອພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ພາທຸກຄົນເລາະທົ່ງ ຢ່າດົມມັນຫຼາຍຄົນມັນຊິບໍ່ມີ. ໄປນະ ເປົ້າໝາຍເຮົາຢູ່ທາງໜ້າພີ່ນ້ອງ.
ທ້ອງຕີນຈານຕີ.
ເປັນຜ້າດີຊະນິດໜຶ່ງທີ່ວ່າກັນແດດ ວ່າໃຫ້ຍ່າງເລາະປ່າທຸກຄົນ.
ເດ້ນະ ຢູ່ຕ່ຳກໍມີ ຟ້າຢູ່ຕ່ຳກໍມີ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາຊິພາທຸກຄົນມາກິນໝາກແດງ ແມ່ນມາຜ່ານະ ມັນມີໃນແລ້ວ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ແບກໄມ້ສາວມາໃສ່ເລີຍທຸກຄົນ. ອຸ້ຍ ດົກ ຕົກຢູ່ໄດ໋ແປະ ໄມ້ສາວກິນເລີຍເນາະ.
<laughs> ຜ່ານໃຫ້ບໍ່ຖື.
ຂີ້ເຫຍື້ອເຂົ້າຕາບໍ່ໄດ້ຄື ອອກແລ້ວທຸກຄົນ ຂີ້ເຫຍື້ອເຂົ້າຕາພີ່ນ້ອງ ເພື່ອຈະໄດ້ກິນໝາກແດງ <laughs> ເຈັບຕາ. ບັດນີ້ເຮົາກໍໃຫ້ສາວແປກັບສາວລອຍນະພີ່ນ້ອງ ພາດ ປາຕິ ຕົກຕ່ຳແລ້ວ ດຽວພາເກັບກັນຢ່າງເດືອດຮ້ອນ ມັນຊິຖືກຫົວ. ປ້າ ດົກອີ່ຫຼີງານີ້ນະ ເບິ່ງນີ້ ໝາກແດງພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດງຫາວ ໝາກແດງແຫ້ງ ໝາກແດງແມງ ແດງແມງ ຄັນໝາກມັນບໍ່ເບັງນະ ແມ່ນໝາກແດງແມງ. ພີ່ນ້ອງ ຈະແມ່ນວ່າງາມ ນີ້ທຸກຄົນ ເນີ້ຍພີ່ນ້ອງ ທີ່ລັດຊິພາພີ່ນ້ອງມາກິນໝາກໄມ້ອັນນີ້ແປກເດ້ທຸກຄົນ <laughs> ແປກວ່າ ເພາະວ່າລັດເຫັນຄົນສ່ວນໜ້ອຍທີ່ເພິ່ນກິນເນາະ ສ່ວນຫຼາຍບໍ່ຄ່ອຍເຫັນເຂົາເຈົ້າກິນປານໃດ ແຕ່ວ່າລັດນະມັກ ມັກທຸກຄົນນີ້. ບ້ານພີ່ນ້ອງເອີ້ນໝາກແດງຄືກັນເນາະ ລັດຄິດວ່າໄດ້ ເພາະວ່າຕົ້ນແດງນີ້ຫຼາຍພື້ນທີ່ເອີ້ນຄືກັນເລີຍ ໄມ້ແດງ ໝາກກະໝາກແດງ ເວລາເຮົາຜ່າໃສ່ຕົ້ນໄມ້ນີ້ຊິອອກສີແດງໆ ເຂົາເຈົ້າກໍເລີຍເອີ້ນໝາກແດງ. ອ້ອມກົກໄມ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສອງສາວນະ ຟາດຕ່ຳ ຟາດຫົວສະຫຼັດນະ ຢ້ານໄດ້ຄຽດກັນຍ້ອນຢູ່ທຸກຄົນ. ພໍແລ້ວ ຄັນມັນເບິດກະ ມັນຢູ່ສູງ ມັນຍັງມີຫຼາຍຕົ້ນຢູ່ ບໍ່ມີຕົ້ນດຽວດອກ. ບາດ ເອື້ອຍວ່າບໍ່ມີຕົ້ນດຽວດອກວ່າຊັ້ນ. ໂຕນີ້ບໍ່ມີ ໂຕນີ້ແມງ.
เอาหมากงามๆ ตึงๆ มันจั่งมีใน ถ้าหมากเบาๆ น่ะบ่มี มันแห้ง
ตุ้ยอันนี้
ตุ้ยเนาะ ใส่ขอดเสื้อบ่ได้ดอก ย้านเสื้อแดง เอาพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเอาอันกกทางลุ่ม กกแดงน่ะหลายเด้อพี่น้อง อยู่ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนา มีเกือบอยู่คู่ทุ่งเนาะ ต้นแดงต้นดู่ แต่ว่าถ้าต้นใหญ่นี่ล้อต้องนาสละพี่น้อง ใหญ่นี่ล้อ ตอนนั้นเป็นเด็กน้อยนะ ต้นใหญ่นี่ต้นแดงแบบใหญ่แบบ แต่ว่าพ่อแม่เราสาวนาน่ะ แบบว่าต้นไม้น่ะ จักหัวตัดแต่ตอนใดนะ สงสัยตัดแต่รุ่นเขาพ่อเฒ่าพุ้น เขาตัดเฮ็ดเฮือนอยู่เด้ ช่วงนี้ก็คือเหลือแต่ขอนมัน อันนี้ก็แม่นขอนไม้แดง ไม้แดง ทุกมื้อนี้เป็นไม้ราคาแพงเนาะ ไม้แดงไม้ดู่ ถ้าซื้อ ผักนะพี่น้องเอ้ย นี่อยู่แปะ
เราบ่ได้หดมัน ย่ามักเล่น ไป ดอกซากุระ
บักแดงยังคือหน่อยปันใจสลอยเลยพี่น้อง หน่อยแฮงอีหลี
นี่ก็นอนอยู่บ่ ได้เลย
อุ้ย มีมาแค่
แม่งแค่กระต้น
แคนขาวโปมทุกคน
ต้นมันสิไปยังวะ
มันบ่ไป
นี่มันแคนขาวโปมทุกคน แล้วเบา เดี๋ยวจะให้ ต้องให้สาวแปรหรือสาวลอยเอา สาวลอยเคยเอาอยู่ ลอยฮุบ
ฮุบหล่นไหล
ฮุบ ฮุบ
จองมา จองมา
ฮุบ จองลงมา โอ้ หนึ่ง สอง สาม โอ้ เก่ง สุดยอด ใช่เฮ้ย เอาใช่ยังแล้ววันนี้นะ ถือเอา นี่เอาหมากแดงนี่ นี่ แอกจับเอาหมากแดง มีลายมันอยู่แอก เด็ดเอา เก็บเอา นี่ตัวเทิงตัวเฮาแล่นใส่ นี่ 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 นี่
ดึงหามันลงมาหนาอยู่เฮ็ดหัก ใส่ หนึ่ง สอง
โอ้ มึงดู มีแหละในมันน่ะ มีแหละในมัน ป่นกินมื้ออื่นแซ่บเนาะ
ไปกินของแซ่บแล้ว
บ่ได้กินเทิงแล้วเนาะไปเนาะ ปีกายนี่ เด้นะ
มื้อนี้นะบ่เห็น บ่เคยกิน ปีนี้นะมีส่ำนี้นะบ่เห็น
เขาเจ้าอันเฮาหาปีกายอันหลายแล้วเขาเจ้าหาไปขาย มื้อนี้ได้ทั้งแมงแคนได้ทั้งหมากแดงพี่น้อง หมากแดง หัวมันสิมีในหรือบ่ ส่องมึงตะเวนบ่เห็น หลายหน่วย ได้กินแล้ววันนี้ เดี๋ยวสิไปต่อยเอาข้างนั้นก็ยังหลายอยู่ ตกแล้ว
มันอยากหมุน
มันหมุน
ตกถึกหัวแล้ว
กำลังหุงมันแซ่บอยู่แล้วมัน
โอ้ยคนนะคนไปกินก่อนหมู่แล้วแทน
บ่มี หลาย
มันจะถือท้องสิอันนี้ อย่าพลาดเลย
ฟังมัน ถืกหัวฉันเด้อ ได้หลายแล้วพี่น้อง
เนี่ย เนี่ย
เนาะ จะเกลือหาบคำนี่หนักๆ เลยก่อน คำก่อนใหญ่ อันนี้เขาเอิ้นว่าคำแดงกันไปเนาะ เอาหมากแดงเลยทุกคน สิพาพี่น้องไปกินหมากขามหวานพี่น้อง มื้อนี้พากินหมากไม้ทุกคน มื้อนี้บ่ได้พาออกล่า พาหากินหมากไม้ป่า หมากไม้บ่ได้ปลูกไว้พี่น้อง มีแต่ผู้เฒ่าเพิ่นปลูกซื่อๆ ข้าวหมดแดงบ่ เดี๋ยวพี่น้อง มาฮอดกกขามนะ สาวแปรกับสาวลอยขึ้นสองคน ส่วนจุมเฮากันบ่ได้ขึ้น พากันนั่งอยู่ตาราง
นั่งกิน
ประมาณเมตรครึ่งนี่แหละลอย ความสูงน่ะเมตรครึ่ง
ครึ่งเมตร
ครึ่งเมตรบ่
ว้าว ไปนั่งบ่ถืกแล้ว
สาวลอยละขึ้นทางหนึ่ง สิลงทางหนึ่งทุกคน เบิ่งเอาเด้อ ว้าว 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 เช็ดเช็ด นี่ มันต่ำๆ หนึ่ง คะแนนมาแต่เทิงน่ะสูงเนาะ
จับเอาเองเลย
เจ้าแปรยังบ่ทันละลงมา ได้มะขามบ่หลายปานใดพี่น้อง มะขามปีนี้มันบ่ดก ค่ำแล้วพี่น้อง สาวแปรยังต่อยมะขามอยู่ ป๊าด ตกหลายเลย ขามหวานหรือมะขามส้มลอยนี่
ส้ม
ส้มบ่ ไปเอาหมากแดงตื่มอีก
เออ หมากมันคล้ายๆ คือหมากกะเหล่าเนี่ย
หมากกะเหล่า
มันคล้ายๆ คือ
ได้กินเบิดไหม
มันเป็นสี
เอาเมียกินอยู่เพื่อน
อ๋อ ต้นหมากอัน 3,000 งา เอ้ย บ่แม่น
หมากงา 3,000
ให้บ่าวต้นพาดก่อนละพี่น้องค่ะ หมากอันแดงดก อันหมากแดงนี่หามาสามต้นละทุกคน แล่นบ่ได้ มันกระแดง <laughs> หมากแดงหรือหมากกระแดง พาด พาดต้น
เพราะมันข้าง กระแดงยังข้าง
เออ
แต่รถงาพุทธเฮาเห็น
ทางได้เหรอ
เฮ้ย นี่ต่ำๆ เนี่ย
ว้า นี่ต้นนี้ นี่ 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 ดกอีหลี นี่ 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 อู้ ดกอีหลี โอ้ หัว หัว หัวบ่กล้าหัวดอก พาดอีกต้น ดกอีหลีนี่ โ
เกือบแม่นถืกจะ
โอ้ แม่นเบิดเลยทุกคน หมากแดง
มีสาวไปสิจ๊ะ
ได้กินแท้ๆ บัดนี้ ว่าได้ทั้งง่า ได้ทั้งกิ่ง ได้ทั้งหมาก เอื้อยก็ซี้ให้แค่ต่อยอย่างเดียวเลย ดกบ่ ป้า ต้นนี้ดกกว่าหมู่เลย อุ้ย เข้าหัวแล้ว พาดอีก พาดอีก หลายเลยพี่น้อง ยายอยู่แบบนี้นะ หนักคอก็บ่แห้งเลยเด้อนะ
โอ้ย ใช่เงี้ย
หนักคอ บ่ได้ใส่คำเด้ ใส่หมากแดง
ว่าจะใส่คำหนักคอ
ในมันใหญ่อยู่แอก
ธรรมดา
โอ้ย ขาดเป็นฝั่งแล้วในมันธรรมดา
เอาหมากแดง ปลาหมด
ธรรมดาหักนั่งกินอยู่ผู้เดียว
หลายพี่น้อง พอแล้วบัดนี้ หมด มีแต่หมด
ได้
เอามาพี่ต้น ไป ถากินก่อน ถาน้ำกินน้ำอ้าย น้ำอ้าย
น้ำอ้าย
เอาเป็นครับ
ถ้าบ่เป็น
บ่หยอก
ต้น ปาดหลายเลย เอาออกดู แววออกดู
แกะออก
แล้วเขาเอาหยังใส่ฮะ บ่ได้เห็นหยัง นักที่ว่าทำได้ น้องเอาบักแดงใส่
เขาใส่ทองคำ
มีแต่หมากงามๆ พี่น้อง สามต้น ปนกันเลย ส่ำสิกิน หมากแดง ผู้ใดเคยกินพี่น้อง ใครบ่เคยกินมากินนำกันทุกคน หมากแดง หมากไม้ตามฤดูกาล หมากอันนี้นะ ก็ว่ารสชาติมันนะ คล้ายๆ คือกิน สิว่าในหมากกระถินก็บ่แม่น ในหมากกระถินมันก็แซ่บกว่าในกระถินเนาะ รสชาติเป็นแบบใดแอก
มันนะ
เออ
มันก็แซ่บ
บอกบ่ถืก
มันแซ่บ จบ
จากนั้น
คล้ายๆ คือในกระถินแต่แซ่บกว่า
แซ่บกว่าในกระถิน
คล้ายคือบ่
คล้ายๆ กันเลย แต่ว่าในมันน่ะคือในสตอนี่
แต่ว่ามันบ่เหม็นคือในกระถินเนาะ
บ่ บ่เหม็น
กินแล้ว กินแล้วมันแซ่บตลอด
มากินหมักแดงนำกันทุกคน ตัดในมันละลอย เขาว่าผ่าหมักแดงบ่เป็นหมากมันสิเจ้ย ไปทางขางดักไว้ก่อน เบิดบัดนี้ต้องผ่าให้เป็นบัดนี้ผู้ฟัง ผู้ฟังเอ้ย มาลุ้นนำกันพี่น้อง มันสิผงออกเบิดได้บ่หมักแดงตัวนี้
ต้องพาทางนี้
บ่ถืกทางแล้วเด้อ ทางนี้ละถืกสุดแล้ว
ยันในมันพาออก
ยันในมันแล่นออก เฮ็ดได้ไผในมันสิบ่ผงเนาะ โอ้ บ่ออก ร้อยบ่ออกตัวนี้ งามเลยพี่น้อง อ้า แปะ
กินเลย
มันจะขึ้นในสตอนี่ เอาไปกินกับตำบักหุ่งจักว่าแซ่บบ่จัก พี่น้อง ในหมักแดง
กินบ่แอก
งัวผู้ใดนะพี่น้อง งัวไผลอยคือบ่เมือคอกเนาะครับ
5 โมงเลย
มันบ่เมือ
บ่เมือ แต่มันก็จะสิหาพุงเลย ส่ำนี้แหละพอดีกับไหลงัว
ควายบ่มี ผ่าออกนะ
เย็นๆ ถิ่มรถตัวนี้นะ
อย่าขึ้น
คนสวยกัน
อย่าขึ้นหนาบ่แอค
มันสีอย่างนี้แล้วคนสวย
บ่ คันน้องว่าสวย เอ้ยสิพาจะมีในพู้นแหละ มีในหรือบ่มีในต้นในตัวนี้
มันก็มีคู่หมากนี่แหละ
เอ้า บอกไว้หน่อใหม่ ก็มีแต่หมดแต่บัดนี้นะ ทุกคน เอาไปรถผ่าน แถมแถมแถม เอาให้สเปรย์กิน
เอากินตัวนี้
ต้นยับมา
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินหมักแดง
ต้นทางลม
บ่แม่นแนวกินกับเกลือ
บ่ เฮาสิกินกับเกลือ
แซ่บเลย
เห็ดไป
คล้ายๆ คือในอันหมากกะทิน ยังก็ในหมากเอ็นทีเนี่ย
ขายในหมากเอ็นที
พาออกไปทางไหน ใจเย็น
เอามันในเอ็นที เอาตากล้อง
หน่อย
ตัวน้อยก็กินบ่ได้
ก๊อกหน้าแอ๊กก็มา
นะ กินอิ่มแล้วทุกคน กาบหมากแดงก้องๆ แบบมันแห้งแล้วมันเกาะเข้ามานี่
ไปดังไฟเลย
ปะ เมือปะ เอาไปดังไฟนี่คักอยู่กาบมัน เบิ่งสลอยกินนะ แกะกาบมันออก เขากินเบิดกาบก่อน เพิ่นนะแกะกาบมันออกเนาะ เมือ เมือ งัวนะพี่น้อง ค่ำแล้วยังบ่เมืออยู่ คันบ่เมือส่ำนี้ย่านเจ้าของนำหาอยู่เนาะว่าเนาะ แต่จะเป็นงัวทางบ้านทางลุ่มพุ้น เมือบ้านแม่ เมือแม่ ค่ำแล้วไปแม่ เมือแม่ บรรยากาศอยู่เถียงนาค่ำแล้วทุกคน เมือเฮาก็อิ่มละ ป้ามือคือดำเลยพี่น้อง กินหมากแดง ดำเนาะ ก็มะขามก็หนีก็หวานเด้อ
มันมีผสม
ป้า มีหอดมุ้งผู้ใดมานอน ยอดมุ้งผู้ใดนี่นะ
ครับ
ค่ำเหมือนบ่จักเฮือนจักซานพี่น้องเอ้ย ไปทุกคน เมือ มากินหมากแดงกับมากินหมากขามทุกคนมื้อนี้นะ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาจั่งสิเฮ็ดเมนูอาหารแซ่บๆ สู่พี่น้องกิน ถ้าเบิ่งเด้อทุกคน
ต้มปลาค่อไปแล้ว
เมนูเฮาบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ บ่ก็บ่ต้นมีแต่ให้ต้มปลาค่อ